เมื úng Toronto, pandemic, ่อซุ้งเหยียบีนเอาประเทศรังหล่ต้องตัดกันในวันที่สาวเจ็ดรุ่นเก่าปีคริสต์สองเหง่งสาวสามค่ะเมื่อได้เข้าขามาต้วยเงาไล่การสึกที่เอ็นเอปีนี้ยามเดียวตีเลยว่ามีเฮียงใจไว้ก็ว่าคนหลงมีหลังคัดใจมีดังยังอันแหอันคล้ายไข่เป็นที่เอ็นเอปีนี้ ว่นหนุ่มเขาคอนดุมกันกำนเมืนอหนังสังขากอตัวหนังนั้นซึกกอกึ้งก,กลางพึกพักขึ้นมาจมไว้เอ็นเฮียง,ยงจะนั่นเทรเขาไลลมาตีแล้วย้อนว่าวนเขามีปีเงียอ่องจันลิกอ่องจันไลซิบตันนำทวนในไม้พงด้าพงเกี่ยวครับปีนอนทไ กันในวันมื่อได้เข,ข,ข้าคาที่เล่ันว่าเฮียงหลวงวันดังน,นั้นเฮียงได้ยื่มาหา้าแต่เที่ยวไตฮะอ่านว่านั้นเฉลยเขาได้เป็นเฮียงหนึ่งเขาเปล่าเลายใครมกันหือเฮียงสิบตีน้ำมกันนั้นย้อนพี่น้อาร้อยต่างมีกูดีเนอจึงได้สิบสองสี่ตัว พอคามาตัวยหโหนับคนหนึ่งได้เมืองหงดุงจะได้เปลี่ยนได้สองเทียรเอปีนอหลายตาสามปีนอว่าแล้วออกคงได้จริงใได้ขับไมาเจียนหนึ่งสองสมโหนับอันหลัาน้ำกวยมันมื่อไรเทียเเขาจิโหต่อไปตินมีคนเล่งดารากองการบางมือุ้ยามเต็มตีเต็มทนโหลสิ้ือมีคนถูกอลันั เขาไล่ใจดีเลยเขามีเคียงดีในกวันน่มเขาก็ควานกันสังขาก็ควานกันกวนสิก,ก็อําเดียดมีจุ่มเหลวเหมือนเท่าหันปีนอกอุบันเทียงไหลตีเลยว่ามาเคียงไว้กวนอันเหี้การดีเมืองไทยอันจะที่น้ำสังหาวาวนตรงที่ได้ปอะมือขึ้นสิได้มือเฮียสิก่กอมี เขาติดวนว่าอ่านหลายปีนี่เขาติดวนว่าเปลี่ยนเมืองลอยแต่เองเขาอยู่ยามไม้พุ่งต้าพุ่งโจ๋ซึ่งนั้นหลายปีพวนมาได้เขาก็เฮ็ดผ่อน้ำาพอโตูเยอะก็เฮ็ดให้สังขารวัเมืองวนหนุ่มเขาจะได้ไรหันหลอกลายไปตจิดเพียงการซึกลอกเลียนเกมลอกเลียนจึงการเมืองเจอได้ออาไ้

อาวัยปีนักบูชีน้ำคำปังไทรกดไขามึองยอนั่งดูทั้งหลายหลายทีฮะเขาข้องว่าปีนี้เขากว่าไล่เชยดไล่บางทีได้จุมสิไตย,ยังไรย้อนข้างเขาได้ลงเสศนไม้ยไรจีจังไยย้อนออกข้าวตังเทียงรู้คนก็อนในกวนซื้อเขา,าสัขงขารเขากวนเมืองเขาบอหันมาชนีได้มีอาณาโอจ่ายย่ามเดียวได้ทางเยอะอกันไหม ปีนี้ปีนี้เขาลาบจรงไหนปีนอนัอะไะพอเขาขามาต้วยไต้อันดุมเมืองขี่อันดุมเมืองไทยอันดุมเมืองอเมริกันให้ไหมเฮสิคไต้แน่ยตรมันมีห้าหายากนะย้อดฮัลละย้อนว่าไต้เขาขานันจุงจันลาวันมันถึงป่วนดีป่วนเดียนเสีมกาอ่านเมืองไทยเฮสิคแต่รีบดอกรับตอนกันนะใส่ใจกันนะด้วยทิ้งกันนะ เลียตีไม่ดองบางเดยมทุนก็เปลี่ยนไร่วัยกาไมาพ้พุ่งไาพุ่งเกี่ยวเนะี่ยมันเดียบมันฉลาดจริงเวลาก็เลยอ่องลิกมาก็เลยไรสิบตานตัวไหน,น,เ,นเขาเอาไว้เปลี่ยนภูมิปีเงาผายคอมพิวเตอร์ห้าผายยิบซึกห้าภายการตุ้หนึ่งห้าภูไม้เอาจะล้างตัวไหนห้าภูมิจะในเฉียนอีเขา เปลี่ยนผูอ่องลิกก็ได้ได้การเขากว่าไรเรียดกว่าไรไทยกว่าไร,วาไ,ร,วาไ,รไว้ปีนอต่างหลายเอออันนี้มันปึ่งกันจึงนั้นเอาไว้ป้อคำ่าดว้วยเขาเข้ามาเห็ยสิขี่นี่นั่นนำไปทั้งหลายเฮียงขึ้นกัางนำสีวันให้มาหันยาเมียจึงนั้น เมื่อเฮาคาอันชุกันเมื่อเฮาคาผิดกันเมื่อไต้เฮาคาป่าเฮ็ดโขเห็ดเท้าเสด็จปั่นเบมือนไตเต้าเมื่อเราตื้อด้างขิงขาข้าวยมนังสีโตกองโตกลางมือจีนยมเจียบคนพึกกันซึกข่าเห้พอปีถูมากก็เฮเก่าหนเนี่ยเปนั้นมาตาตึ๊ตาเดียนยมเดียวคำโกจุงมยิบกองกลาเหือนกันสินกาตาตึ๊ปลาอาซอย่างเทียมมก่นเมื่อเราวี่ดอกขาหันหลายวันปวมาห t n l A B นี n ่ e. เปลี่ยนห้าเปลี่ยนห้าอัน,น,นว่าเร้วในว่าเที่ยงกับน่เวกันแล้วปิเนมันมีกันวนสิเขากวนเมืองเขาสังขาเขายุมยำ้ำไม่พงตาพงจุกปนีนเ,นเขาเมืองเขาเจ้าปานจริงเจา้าผ้าเมืองนำสรรในเปลี่ยนเจ้าผ้าลอยดาอ่างเลยเนี่เขาก็รักจิงนี่ยเขาติดโซนกันเขาตินหัน ปีนอของอุปนิยานังไหลายเอออันไหน,นยีนดีไร้การสังไรลานาว่ากวนหลงหลีอันว่าเราเขอาไม่รู้มีอะไรบ้ปอกวนหลงหลีว่าไนีเจ้าผ้าเขาหลีดีสุดละหลีถึงคือละ่ะสุมาสุเมืองแถว่ยงูก่อนสืมม่อหน,นายโยหน่าดีน่ะอยู่ได้ห่างาเราห่อเสด้ปอมีชาวเรา,า,า,าเรขาข่า,ขาวข่าวข่าวเสดข่าหอมาเสด้ chào pha hào ca, po yung pưt yung pưt ở vây, li thốn, mặn trưng đi chào pha yao lý này, li súng mặn súng mương súng thuyền này nè, nam li phù An hồ li để hông luôn, kiếm, lúa gì cả, hào lỗ phù anh hồ li, mi bình nhả, mi đang địch, mi đam Long ghép xeo, lóc nền, trưng, lóc nền, kiếm cả mưng, phù đăng, há quang, há ngân ไปไปซุ่นอะออกมาหัวใจกุนมือเท่าไรตีนอะไร,ต,รตีห้องเกือกการเมือไหนลีปววนตีม่าไรลีสุวรรณสมเมือ,มอนเราออกกุญเงือบปีน,ะน่ะหัวปัญาหนไหลเพราะเขาขามมาด,ด้วยเปิือลาดะไรเช็ดอะไรได้มันเป็นเรอลาสังขารก้นมือเปิก็มีเชียงใสนั่นผู้มีปีญญาจาไหนมนก็ขออ้ของเอาข่อ,องเอานัะ ăn si này bữa hôm qua hết lá hết ti, bữa nay là nó đi xong đi qua, sẽ áo chịu mà đắp xích hái chín cá na quế, bí cá sẽ lấy bữa bí mà, ăn bí ăn sẽ lấy áo đan sầu nhiều má, ờ, bánh ao bì ao luyến mẫn đến hững lái lái quế ẩm mi long khụp na quan hệ gia mi đi bỏ hàng bì đâu làng này ao quân mương quăng quân mương về khu khu vôn này hàng vôn này này cà năn về vùng đèo mân bạc zoom tay quảng là mi bỏ xiềng nè hao mi bỏ khăm nè hao mi bỏ ngân nè hao ไม่มีน้ำยาหรือว่าเงินไทยเขาไปอ่บนะัติเพาเจ้าเก่ามีปีญใหญ่ๆมีดาบหุห่นมัวหาเงินอ่าเชื่อเฮียงกองเฮียงคือเฮียงเงินอ่าเชื่ออะไรไตควันกันเลยอ่าเชื่อเฮียงขึ้นะไรก็ออกปรได้อยวทำไงอยู่ได้แค่ขนย้อนเงินอยู่ได้เอาหน้าเตาเดี๋ให้คนมึงรีบ่ฮะมาได้เดี๋ยวจึงฮา จ่างเฮ็ดคือล่ะอันว่านกวนจะได้มันบ่วนเฮาป้อมเฮียงไหลได้ซ่ําได้มาอ่อนหวยมาตาเอากนมีน้ํากัดขึ้นมาหยิบมากําได้เขียนไเอ้ยก็เขียนมันไหลลกนลนจ้าคนมีปญานหมอหาเงินหมอหาหมอหากหมอหาปญาตาคุจู้กันหมดคือเฮานเฮาอันกใต้หลู่จังได๋จว่าหลู่วนหลีก็มีหง ต้องลาใน้เอาอะไรออกมากวนดีเอาอะไรเปิดเอากวนเลียอะไรกวนมีแบบโอ้กวนมีอย่างจำอยางกวนอันคือกันเกมการมือเงินลุ่มฟ้าได้ด้วยเลยหนึ่งปากก้าสิบสามจริงมึงในกับผานขุนมุนเปิดเอากวนเงือมาเฮ็ดขุนหา่หานี่ฮะเปิดเอากวนเลียมาหยิบมือเงิปีหน่อต้องลายก่อนอะไรเตี๊ยกลงนีกันว่าซึกเปิดได้ เปิเรนเจ้าคือชนเผ่าสีดาเขาลาดไไเขาเฮ็ดอะไสังขามีเฮียงใจว่านุ่มเขามีเฮียงใจสึกเขากามีเฮียงใจเปล่ยนโตเปนตีมาคอนเฮียงกันอะไรมาหนามาเียนไอปีนี้มันลาดอะไเออมันเป็น่ะไรทไรเอากันตั้งนานอะวยกะว่านันปันเฮียงไม่ได้หยุงยำว่าดาพุ่งจ่อดิวันผูไรมันเปลีนว่าอะไรนเอาไว้ ก็เลยย้อนเจียกนึงนีกว้างกว้างนิดหนึ่งว่ายาง,ง,งยางเผือกยางเนี่ยปีดน้าอะไรอันมีสเตจอันมีจิงเมืองเอาไว้ยางมีสองยางเออเออเราัณะมีมันก็ดับสิกรอคแข็งอะนนี้ก็มีสเตจมีจิงเมืองขางเราเมื่อได้กว่านี้ก็ว่าสีเจ็ดมีจิงเมืองเหมือนกัน yang này tích đỏ tai Tại đầu tiên tích để dư để bê để lấy để để khiến quân này mơ hồ đủ miền mà yang kia tích sức giang được ma biển thái hạ kháng kháng ai ai quay cả ê ra mi có đắp sức rõ khẻng này anh thun miền này thun miền này ngon hổ là đây và thứ bài sao กว่าเขาเดือดปุ่นแต่ผาดินผามื่นตะปูซึกมันเอาเมืองเราแข่งก้อนคนเปิดมียังอันยังหมายเมื่อเลีเ้ยวคนดักเสียงนเทีงฆัดใจเสด็จู่กองจู่กลางจูค่ควันเฮ้ยช่วยหนุ่ยควนเมืองเราปองใจเสด็จม,มาเฮ็ดศึกปอดติดในก็หิบเอากระเดียวเฮ้มันไหลเมื่อหนังน้ำจีม่านองเสด็จท้องเลยนะปีนั่นเท่าไหร่อันอนี้เปิดห้องมาเฮ็ดการเมืองเฮ็ดการศึก แต่ติดแต่เอาเพียงดิ้นขึ้นดี้งย่างดอกไซแนโนน,อนลองติชุนแม่นเนียงอ่านเอาว่าละมึงผู้นำหลักแข่งค้างเขียก็มีตื่นดังแต่ดีเลว่าในมึงย้อนมีสเตปม,มีจริงมึงเอาไว้เหมือหน้าตุ้งซึกเขียนอะไรอีเขาได้เขาละว่าเขาย้อนปีนี้เดียวปีนี้มันน้ำยาไม่นะึกปืนยามีมาคุยกัน น้ำกัดวันดังนั้นเนี่ยเขาขาก็มล้าไปปีนกว่าอะไรับปีนกว่าอะไรเออดีในพี่น้องทั้งนั้นพอเขาขามาด้วยการซิปเปิลคืบหน้ายังระแข่งขังเวกาจุ้มยิบก,กองกลางนั่งมึงไต้นับจุม้มบ่มเลยอันเฮตุต,ต่ไตเฮตุต่เมื่อเฮตุแต่แผ่นดินอันเบียดเซียวสิ래แต่เฮอไตอยู่หลอดอยู่ไรกูขึ้น วางมือหกหมือนซอยห้าปักล็อกลัเอาหมาักตาปักด้วยจุ๋มหลเธอหันว่าไต่เดี่ยวมึงขึ้นเลยปีนอัะไรเออในเด็กนึงนี่พีนอเขาขาเฮสังเล็บเจรปีนี้เฮสังเล็วันหนุ่มเขาปันเแีง้งอะไรเฮสังเลสังขารเขาปันแีง้งเฮสังเเขามันอยู่ไรกว่าละไรตีละไรตั้งละเอใหฮเขาหูว่า วันผู้หลีกอะไรมันตามันกว้างขึ้นมากวันหลีวันเล่ามึงในมันหันจอดทันจีเสดงโมวันหมดทัศนเออวันหลีจึงอันเนี่ยหลีกในมันลำลองบอกร้านการเ่ากว่าไรเพิ่กว่าไรไวปุผงเดียกมันซึ้งใจปานเก่าอยู่น้ำป่าเทียนเราอำเภอรองฟองปึ้งเสียงก็ไปลองเทียนดิน Vẫn chạy qua đáy qua đáy, vẫn chạy trích qua trích, vẫn chạy qua bãi tín qua bãi tín, vẫn chạy hết khổ lai qua hết bản vân, hết thao qua hết bản vân Vẫn nhờ khuyên, nhờ khuyên, nhờ khuyên Bác vẫn ở đây, vẫn đuôi họ biển hàng khuyên ạ các bạn Hả Vẫn tiền đáy mượn ở này, ảnh lại bùng đẹp mất cả Cán mượn, cán sức, cán sức giảt, mất đi, đeo đi ngừ, các bạn ạ Bác đeo cỏ ổng bia Bị đọa lắm lắm, có tỉ đại hàng เพียดินมานมึงนั่นว่นานี่มันหลวกนเลียดกวยยิบก,กับเพระเ่นได้เราปันบน,นยิบนี่ยน,นะเพราะเขามีน้ำกัดสร้างไว้กูก็สลงคาคว่า,ออา,า,ม,ามึงขียซินเจียงอยู่ไดสิบสองปันามึงได้เมือนตั้งในเขียวกว่า้ึเปล่ยอ่ะทิเบ็ทีเบ็่ก่อนจะมึงเข,นะขียนเขียนก็นซิมอนเนี่ยซิมก็สร้างจะาไว้มึงขีย เดี 1, ek, e si so r, ๋ยวให้ถือครับมันป้อนทิ้งเลยอ้วนทีเบ็ดเขาต้องเสียงทั้งหลายเนี่ยเอาเครื่องเขียร้ายสิบล้านกว่าป่วยนั่งกลางทีเบ็ดเขียซีซอปั้นกุจอูจิงแล้วมันทีเบ็ดดำจางเลยเย็นเหมือขีกกว่าร้อยกก็มีก็ไหนเปิดเอาว่าต้าคืออย่าสิอื่นคือเรียกอะเปิดเห็นหน้าเนอร์ดีเมื่อขีเนี่ยเปิดเอาเจ้าจ่าเอาวานเมื่งเอาเพียนี่ไม่ได้จังเมื่อเห็นจังนะจุ๊บยิบกองนะเมื่อเขาเบบนสูในเจ้าว่าต้าคืออย่าเสเตีกินคือเรียกอะ เขาได้เปนลนปีไอลงไปนะตั้ยาหมากคองให้ปีไอเหมือนปีไอเหมือนพืน้นยืนดตายอะายก็เอ้ยเอ้ยนั่มันปียาวันนี้รักกวางโคไหนก็สำราญมากปีนออะไรการเมืองไตในเขียวขึ้นเผืขึ้นมันเมผืมีมันโมองเข,งขง่าผืโม,งงม่งเขามัจือเสียงได้ว่าเชยดอะไรเชื่อใจได้ คิดเอาค่ะเตี้ยนีย่หลายปีเอาค่ะหลายปานอันควรเมืองจานเหลียตาผลนกรมนาเฮิทไทยไถ่นายสร้างข้าวสารบ้านั่นะนะหลายหมื่นถ้วงอ่ะสารปอ้องน่ะคืบนาบงการนเอออันไหนโจมยิบกองกลางหรือไรเนี่ยมันจะว่าตไตไปในเมืองหผมดืม่มถุ่มจินได้ปัดพื้นเนี่ย เขามเกีย้ยไล้ายการเสียนไปเนี่ยเมียไหนการปิดหูปิดตาตึกส่วนให้ตื่นลุกขึ้นมาจีนตัวให้เป็นเอนเชียงมึงเนี่ยพังเกีย้ยงใหเออไล่การด้หยุดยามไปที่ไหนเปินโก้ไตเลียเปินโก้ไตฟูเปินโก้ไต,ตลุกขึ้นอันเป็นเกีย่ยงกัหนั่นพองหรืออะไรดีคานอส่เจ้าย้อนขอนก็เข้าขาปันในฮานอ ด้ได้หมูเจ๊นัำำ่งข้ากวดขายปังชาอะไรกี่เทียนรอีเขาย้อนนั่งปันม,ปมุดปั้นก็ไม่ไรกาไรปัน้นจอมกาที่นั่นปัน้นมุดเออวาตาคือใหญ่ยิบคือเรียกว่า,วาตาคือเลียงยิบคือใหญ่ฮะสุหันี่ปันนู่นเองพอมีใจกูก็เป็นขู่วันเบื่ไไไอไตน,นี่อย่าปินลืมเลยกว่าไรนี่วันอองเป้ผู้เกีนมีดอกด้วยผาหางก็หู้เยอะ เพราะว่าอเมซ่าหาบ่มีรองขัดใจอมอปองใส่มีเลือดทัดหัดอันในนี้คนมึงจะเวก้าคูน่าจุญยิบกองกลางใต้อันว่านั้นนำเจอที่ได้มีอันใครก้นมีปีญญาก,ก็มีปุ้นด้วยเหลืองด้วยลาวปุ้นเพราะว่าจุมยิบกองกลางใต้เนี่นำเพราะตกทีจุ๊บหนึ่งจุ๊บหนึ่งเลยเขาผิดใจอ่ะปีน่าเท่าไร เสียนไปหลายช่างมึงยายมาจัดรายการหนึ่งกว่ากวางเลยว่ะการีิน้องมีถังถือมาอ่าจุมไม้นั่นเขาว่าจุมไมายนี่เขาตีบีนี้มือนมาเออบริษัทนั่งก็สาเด็จูกใจเขาน่ะวันมึอได้ลองตี่มันรายการหันยาก็ถามคนเออคนดีแค่ไหนอีเข้าเลยเขาอยู่ไม้พุ่งตะพุ่งโจ๋สังขารเขายุ่งก้นหนุ่มเขายุ่งไม้พุ่งตะพุ่งโจ๋ส่งสังขารส่ง ผู้มีจัท์เขาาหดน้วก็อุตะีห้อปีนี้อ่ครือหลวงอะเขาในยามีถึงเจ้าผ้าเจ้าปันจิงมึงน้่สันเทียงรู้กว่าเนอะเจริยปีนี้เออเป็นก็าลาอะไรเทีนเน่ไม่เห็นนีเข้าไาต้เดแ่ยวลอยลอยหนอจ้าขาลอยๆ,นอ,นอ,อ,ยๆยอ,อยไม่เจอั้งเขาเล่นไต้เครื่องขุนลงอะน,นะนอนลึกตื่นละ นะใครกินยาก็กินแค่ๆก็เฮ็ดไตคือขุนไม่จ้าบ่ามีสู่เจ้าหนูไม่จ้ากินเมื่อไอร่ถงสู่เจ้าแน่ฝากแชร์เป็นเพร้อการเมืองสุข